มาแล้ว
โง่
อันนึงเนอะ
แค่ปากแล้วมันล่วงหมดมันล่วงหมดวางข้างหลังแล้วก็มาจอดเลยมาจอดปิดประตู มันล่วงหมดมันล่วงหมดเร็ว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 
เห็น
มาดิ
เฮียอะไรควายเฮียอะไร เฮียอะไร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 จ้าไปเฮียอะไรจ้าไปเฮียอะไรจ้าแม่เมียควายแม่เมียควายควายละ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 เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร
เป็นเหี้ยอะไร
เป็นเฮียอะไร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  ไอ้สัสไอ้กาไอ้เหี้ยไอ้กาแล้วไอ้ควายไอ้ชันตามไอ้เหี้ยไอ้กาไอ้ควายล้านเหี้ยอะไรควาย ล้านควายเลยกา ล้านควายเลยกา
กากเลยผู้หญิง
เหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรมึงไอ้ควาย
ปืนตรงกลางตัวนึงปืนขวาตัวนึง
อย่าลืมอุ้มศพมานะ
ปืนมันยืนโง่อยู่หน้าผาสองคน
เฮ้ยมึงไหวป่ะเนี่ย
มึงเอาไหวป่ะ
เออเพื่อนมึงหลุดที่อะไรเพื่อนมึงหลุดที่อะไรควาย
ทะลุขึ้นไปทะลุขึ้นไปทะลุขึ้นไป
ควายไอ้เหี้ยกากเอาเพื่อนกูไปไหนไอ้ควายมึงเอาเพื่อนกูไปไหนล่ะเดี๋ยวกูจะเพื่อนกูขึ้นมามึงรอก่อนรอก่อนไอ้ควาย
ไปหน่อยไปหน่อย
ไปเลยนะยาตรงนั้นมันแม่
ควายโคตรกากอ่ะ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  ไปเร็วชุบเพื่อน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 เร็ว ชุบเพื่อนเร็วชุบเพื่อนเร็ว
ไอ้สัตว์กดบอลทำไมแหย่ มึงกดบอลทำไมแหย่ไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่
ไม่มีใครทราบถึงความกากมาเลยจนวันนี้เขาทราบกันหมดแล้วอีโง่อีกาก
เฮ้ยมึงแพ้เหี้ยด่าวะไอ้สัส
เหี้ยอะไรควายเป็นเหี้ยอะไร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 
เป็นเหี้ยอะไร
เป็นเหี้ยอะไร
เป็นเหี้ยอะไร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 ไอ้สัสเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้กาก อีสัตว์
เป็นควยอะไรเป็นควยอะไร
มึงไม่ได้มีเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรควายแล้วเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไร
เลย ไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์แกง
จะลั่นมา
ไอ้เหี้ย
มาดิมาดิไอ้สัตว์
มึงมาดิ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 
เป็นเหี้ยอะไร
มึงโดนยังไงยังไงมึงโดนดิมึงโดนดิมึงโดนดิแพ้ไม่หลายคำมากเลยอีกาไอ้ควายไอ้เหี้ยกูแพ้ไม่หลายคำมากเลยอีกาไม่มีใครข้างไม่มีใครข้าง
ข้างมึงอะข้างไอ้ควาย
ทำอะไร
มึงอะข้างไอ้เหี้ยมึงตัวข้างเลยควาย
โกรธ
ข้างเหี้ยอะไร
โกรธ
ข้างเหี้ยอะไรข้างเหี้ยอะไร
ดูดิดูดิดูดิ
กูตายยังกูตายยัง
ตัวตลกตัวตลกดีเด็กเนี่ยดูนะดูนะโคตรตัวตลกโคตรกากเขาไม่ได้ให้มึงตายเขาจะด่ามึงไอ้เหี้ยกล้าอีชันต้า
มึงพูดเหี้ยอะไรด่าวะ
ไอ้เหี้ยกูพูด
พูดเหี้ยด่ามึง
กูพูดเหี้ยมากกว่านี้
พูดเหี้ยด่าควายมึงก็พูดดิมึงก็พูดดิมึงก็พูดดิ
ไอ้เหี้ยควายนี่ไง นี่ไงกากไหม นี่ไงกากไหมมึงโกรธดิแดกส้นตีนเข้าไปสิอีกากมึงแดกส้นตีนเข้าไปสิอีกากมึงแดกไปสิส้นตีนพวกกูน่ะมึงแดกเข้าไปสิอีกากหายใจสิหายใจสิอีกากอีชั้นต่ำมึงอะมันทางต่างระดับอีสัตว์ระดับมึงอะไม่มีวันมาเท่ากูหรอกอีควายอีกากกูยืนด่ากับมึงได้ทั้งวันอีกากมึงนี่มันโง่จริงๆเลยนะอีเหี้ยแน่จริงมึงก็ลุกขึ้นมาด่ากูสิอีสัตว์มึงอะก็คงเป็นแค่ dead body เพราะทำเหี้ยอะไรไม่ได้อีควายอีสัตว์ระดับมึงอะอีเหี้ยเพื่อนเขาทำเป็นตัวเพื่อนกันแล้วแต่มึงอะเลือกที่จะเล่นแล้วมึงก็ตายตรงนี้
ไอ้เหี้ยโง่
แล้วมึงก็เลือกที่จะตายตรงนี้
ไอ้เหี้ย
โง่
เดินไอ้เหี้ยมันไหวไหมวะไอ้เหี้ย
อีควายกูขอด่าพวกมึงอะไรอีสัตว์กูขอเอาเท้าเหยียบหน้าพวกมึงได้ปะอีสัตว์นี่ไงกูก็ให้ตำรวจรวบไปเลยเพราะกูจ่ายค่าปรับได้เพราะมึงมันกากอีสัตว์รวบกูเลยตำรวจรวบเลยค่ะเพราะมึงมันกากไงอีสัตว์ชั้นต่ำ
เอารถไม่ได้ด่าใคร
หนูไม่ได้ด่าค่ะพี่ตำรวจ